ชั้นสอง
เอา well เอ้ย welcome welcome to เซิร์ฟชัยโช
เวลเอ้ย welcome เออ
เฮ้ น้องชุดนักเรียน
นี่แหละ
เออ
เด็กศึกษาให้รางวัลดู
ได้เลยครับได้เลยครับ
ยัก หนังช่วยอยู่อ่ะ
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นบอกมั้ง เปื่อน
ก็อย่างเราช่างหนึ่งเติมช่างสองช่างเติมมาเติมคนเติมลาสี่ร้อย
โอ้ เพิ่งเห็นเขาถ่ายวิดีโอไอ้ขาไอ้ขา
โง่ เราไม่บอกไว้ใช่
ได้ได้
ได้
วันนั้น
กันนุ่ม ได้อะ
ไอ้คือกลึง
ลูกคือ
แต่ว่า อีดาว
เออ
นั่งหลังทีวะ
ฮะ
มึงนั่งบนมั้งนะ
เรียกเจอหนักเลขอัน
กูจะ
นะครับ
นั่ง
กันนุ่มนุ่มสาวสาวบาง
นั่ง
เบาเบาน้อยน้อย400 500ก็ดังผักนานักวีผัดโปกยามดหดของเจ้าบุรีผัด
เออ ได้แตกเหลือง
ผัดโปกผัดวีกวีซ้ายวีขวาร้องเรียกไว้ไว้ไอ้ชายเข้ามาไม่นานข้าจะลาไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว
ออกเร็ว
ขอบคุณครับ เฮ้ยอย่าตบกันอย่าตบกันเฮ้ย แยกที่ อย่าหาเรื่องเลย
เฮ้
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้
โตมาเลยฮะ
โอ้
ตบมาเลย
ว้า
ตบเลย
ว้าว
ใช่
ตักกระทง
รักไอ้ตบ
ตบกูตบเองกู
มานี่มานี่ทั้งสองคนมานี่มานี่อยู่ด้วยกันต้องรักกันไม่ใช่มารบกันข้าวก็กินหม้อเดียวรถก็นั่งคันเดียว
เออ
เมียก็ได้ตัวเดียวกัน ไอ้ไรกันนักหน้ากอดกันกอดกัน หันหน้าเข้ามากัน ยิ้มให้กัน ซบตาซึ้งๆจูบปาก
ไอ้เปรต
อะไร
จุบจริงแต่ว่า
จุบจริงอะไร